สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์ของกายริชชี่1ใน 2 ที่เข้าฉายวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 นะครับ ก็เท่ากับว่าบังเอิญกายริชชี่มาชนกันเอง 2 เรื่องเลย นี่พี่โอก็ได้ดูที่จริงแล้วพี่โอจะต้องคุยเรื่องที่เขาสร้างก่อนเรื่องที่ถ่ายทำในปี 2021 คือ Operation Fortune นำแสดงโดยเจสันสเตแตมฮิวแกรนต์จอชฮาร์เนต แต่ว่า เรื่อง Covenant เนี่ย พี่โอบังเอิญไปดูในโรงที่ไปถึงตอนเวลาบ่ายโมง 40 มันตรงกับรอบฉายของ Covenant พอดี แล้วจบออกมา4โมงเย็นก็ดู Operation Fortune ต่อได้เลยนะครับ ดังนั้นความรู้สึกของพี่โอจึงอยากจะติดอยู่กับ Covenant ก็ขอสลับเอาเรื่องที่เขาสร้างใหม่สร้างปี 2022 มาขึ้นก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าบังเอิญค่ายในเมืองไทยนี้คิดยังไงถึงได้เอา 2 เรื่องนี้มาชนกันพอดีนะครับ แต่ก็เป็นปรากฏการณ์ทำให้เราจำได้ 2 เรื่องนี้เป็นคนละสไตล์กันเลย อีกเรื่องหนึ่งเป็นแอคชั่นสายลับตลกตลกสนุกสนาน บันเทิง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ Covenant เนี่ยเป็น สไตล์สงครามดราม่าระทึกขวัญ เป็นหนังชีวิตค่อนข้างที่จะ เหมือนจะรันทด แต่ปรากฏว่าดูแล้วพี่โอมีความรู้สึกว่า feel good เป็นหนังที่ดีมาก และเป็นหนังที่พี่โออยากคุยมาก แล้วก็ขอบอกตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะดูคลิปสั้นๆ พี่โอชอบเรื่องนี้ที่สุดของหนังใหม่ในบรรดาหนังใหม่ที่เข้าสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้มีหนังทั่วไปเข้าฉายแค่ 4 เรื่อง อีก 2 เรื่องก็คือเรื่อง Evil Dead Rise กับเรื่องอะไรนะ โค่นคมพยัคฆ์ซึ่งพี่โอให้ 8 ทั้งคู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง Operation Fortune ไว้คุยกันในคลิปต่อไปพี่โอยังไม่บอกว่าให้เท่าไหร่ แต่สำหรับ Covenant นี้ ใน IMDb ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ 8.0 สำหรับประชาชนอย่าไปสนใจมันนะครับ ในเว็บมะเขือนักวิจารณ์ให้สูงถึง 82%เท่านั้นยังไม่พอประชาชนให้สูงถึง 92%สูงมากสำหรับคะแนนพี่โอ เนื่องจากว่าความที่ไม่ได้คาดหวังในหนังของกายริชชี่เท่าไหร่ เพราะกายริชชี่เนี่ยบางทีมีความรู้สึกพี่โอดูมาหลายเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องSherlock Holmes Gentleman อาลาดิน อะไรอีก หนังมาดอนน่า หนัง ล่าสุด Wrath of Man เจสันสเตแตมนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีความผ่อนคลายที่เกินความพอดี คือกำลังจะเครียดกำลังจะจริงจัง หนังอยู่ดีๆก็หย่อนลงดื้อๆประมาณนั้นความรู้สึกเราหย่อนลงไปในหลายๆ ครั้งหลายๆ ตอนในหนังแต่ละเรื่องของเขา ก็เลยทำให้พี่โอไม่ได้คาดหวังกับไกริชชี่เท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมาก มันสนุกมาก มันเต็มอิ่มมากครับ มันไม่ใช่แค่หนังสงครามรันทด มันไม่ใช่ให้เห็นแค่ความโหดร้ายของสงครามอย่างเดียว มันทำให้เห็นด้านดีด้านบวก เรื่องนี้เราเห็นด้านบวกเต็มๆ ด้านบวกของมิตรภาพอันลึกซึ้ง อย่างเรื่องย่อเราก็พอที่จะรู้แล้วนะครับ เรื่องย่อก็คือว่าพระเอกเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากล่าม ล่ามของเขาเป็นล่ามใหม่ ล่ามคือพระเอกคือเจคเจนฮอลนะครับ แล้วก็ ล่ามของเขาคือดาซาลิมเป็นนักแสดงชาวอิรักจากอายุประมาณ 43 ปีเจกเราอายุนี่เท่าไหร่ละ เจกเรา43ตาคนนี้ดาซาลิมอายุมากกว่าประมาณ 47 นะครับเขาเป็นคนอิรักเขาแสดงดีมากเขามีหน้าที่ที่ต้องช่วยแปลช่วยสื่อสารกับชาวตาลิบันชาวอัฟกานิสถานให้กับทหารอเมริกันเหตุการณ์เกิดขึ้นใน อัฟกานิสถานในช่วงสงครามที่สงครามตาลิบันนะครับหลังจากที่ตาลิบัน ทำร้าย เกิดเหตุการณ์ 911 ที่ทำร้ายตึก World Trade Center แล้วเนี่ยก็อเมริกาก็เข้าไปยึดอัฟกานิสถานได้แล้วนี่เป็นช่วงปลายและช่วงก่อนที่เขาจะถอนทหารก่อนที่ตาลิบันจะมายึดทั้งประเทศนะครับ มันก็ตาลิบันก็เป็นกองโจรที่จะคอยโจมตี อยู่เรื่อยๆและทหารอเมริกันก็คอยปราบปรามอยู่เรื่อยๆชาวบ้านอัฟกานิสถานก็ไม่ชอบบางส่วนก็ไม่ชอบตาลิบันบางส่วนก็ชอบตาลิบันนะครับใครที่ชอบเขาก็เข้าข้างสหรัฐใครที่ไม่ชอบเขาเข้าข้างตาลิบันแล้วส่วนในล่ามคนนี้เขาเข้าข้างทหารอเมริกันเนื่องจากว่าลูกชายเขาโดนตาลิบันฆ่าตายแต่ก่อนนี้เขาก็เป็นคนของตาลิบันอันนี้พี่โอไม่ได้ spoil นะเห็นจากในตัวอย่างเขา spoil เท่านี้หมดแล้วทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเขาก็ช่วยเหลือกันจนทหารอเมริกันคนนี้ซาบซึ้ง และ ในตัวอย่างบอกแค่เพียงว่า ตาคนนี้นาทหารอเมริกันคือเจคเนี่ยรอดกลับไปอยู่สบายๆในขณะที่ดาซาลิมหรือชื่อในเรื่องชื่ออาเหม็ดนะครับติดอยู่ในอัฟกานิสถานไม่สามารถช่วยเขาออกมาได้ทั้งๆที่สัญญากับเขาไปแล้วว่าจะให้วีซ่าให้เขาเป็นพลเมืองอเมริกันให้มีอิสระเสรีเต็มรูปแบบตามที่เขาได้เคยช่วยเหลือไว้ มันฟังในตัวอย่างมาแค่นี้นะครับแล้วก็ พี่โอก็เล่าให้ฟังตอนนี้แค่นี้แต่ว่าตอนหลังๆตอนท้ายๆเนี่ยพี่โอจะ spoil มากกว่านี้ถ้าไม่อยากรู้ spoil ก็ปิดได้เลยนะครับ เรื่อง Covenant แค่ชื่อเรื่องก็ซาบซึ้งแล้วประเทศไทยเราในสื่อประชาสัมพันธ์เขาแปลว่าภารกิจเดียวลุยเดี่ยวเพื่อช่วยเพื่อนแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อเรื่องหรือแค่คำโปรยดูเหมือนว่าชื่อเรื่องจะแค่โคเวนั้นเฉยๆนะครับเขาเขียนภาษาไทยว่าโคเวแนนนะครับแต่ว่าพี่โอกด Google แล้วอ่านว่า Covenant แปลว่าในหนังนะคำแปลตอนท้ายสวยมากแปลว่า สายใยผูกพัน นี่ชีวิต พันธสัญญา ใจแลกใจอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นคำทั่วๆไปที่พี่โอเปิดดิกหลายๆหลายๆเล่มเขาก็แปลว่าคำมั่นสัญญาหรือพันธสัญญาเป็นเรื่อง คำสัญญาที่ให้กันของคนสองกลุ่มสองฝ่ายนะครับในเรื่องนี้ก็คือคำสัญญาของเจคเจลฮอลกับดาซาลิมนี่แหละที่ให้สัญญาว่าเขาจะช่วยเหลือกันไปจนถึงที่สุดดาซาลิมก็ช่วยกิจการทหารในอัฟกานิสถานส่วนเจคก็จะช่วยให้ดาซาลิมได้มีอิสระไปอยู่ประเทศเสรี แต่ว่าสัญญานั้นปรากฏว่าทำได้แค่ครึ่งเดียวดาซาลิมทำทุกอย่างได้สำเร็จหมดไม่ว่าจะ สถานการณ์ในประเทศอัฟกานิสถานลำบากขนาดไหนเขาก็ทำได้ นี่แหละนี่คือสิ่งที่นอกเหนือจากตัวอย่างที่พี่โอจะ spoil ว่าไอ้ภารกิจเดียวที่ในหนังโฆษณาว่าเจคจะมาช่วยดาซาลิมเนี้ยมันสั้นนิดเดียวเองมันอยู่แค่ตอนท้ายของเรื่องนะครับประมาณ 10-20 นาทีเท่านั้นเองแต่เนื้อเรื่องเนี่ยไปกล่าวถึงวีรกรรมของดาซาลิมเราผูกพันเรา มีความสุขเรารู้สึกซึ้งใจกับน้ำใจของผู้ชายคนนี้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่หนังตัวอย่างหนังไม่ได้ spoil ออกมาก่อนแต่พี่โอมา spoil ตรงนี้แล้วซึ่งบอกว่าบอกไปแล้วนะใครไม่อยากรู้ spoil ก็ปิดไปมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ทำให้เราดื่มด่ำแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณเราเป็น คือเรามีความรู้สึกเหมือนพระเอกอะว่าเราจะต้องชดใช้คืนให้ได้ถึงแม้ว่าเรากลับมาอยู่อย่างสุขสบายแล้วแต่เขายังอยู่ในประเทศนั้นหลบๆซ่อนๆ เขาจะต้องกลับไปช่วยนี่คือ สิ่งที่พี่โอและคนดูคนอื่นๆชอบมากชอบตรงที่ว่า เขาให้เห็นความสำคัญของผู้ชายคนนี้อย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่ว่าตอนต้นไปเจอกันและแยกกันแล้วปรากฏว่ามีภารกิจแค่จะต้องไปช่วยตาล่ามคนนี้กลับคืนมาถ้าอย่างนั้นเราคงจะไม่ซาบซึ้งใจขนาดนี้นะครับแล้วเราได้เห็นแล้วว่าเขาสองคนนี้ผูกพันกันขนาดไหนมีความรู้สึกที่ดีต่อกันขนาดไหนเกิดมาเพื่อกันและกันขนาดไหน ไม่ได้หมายความว่าเป็นหนังวายนะเขาทั้งคู่ก็มีครอบครัว แต่ว่ามิตรภาพระหว่างกันนี้มันซึ้งมากคือมันจะยอมไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ช่วยกันมันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจแล้วไอ้ความรู้สึกที่มันเต็มเปี่ยมเหล่านี้แล้วมันไม่มีความรู้สึกย่อหย่อนหรือว่า หนังมันจะ drop จะตกจะกระตุกให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือให้รู้สึกว่า อืดรู้สึก ไม่สบายเลยนะครับไม่มีการพัก แบบนั้นพี่โอก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เต็มอิ่มเต็มอิ่มตั้งแต่ต้นจนจบมันไม่ใช่หนังประเภทสงครามเหมือนกับภารกิจลุยเดี่ยวแบบว่า สมมติอย่างหนังไดฮาร์ดที่ พระเอกลุยกับผู้ร้ายเป็นร้อยเป็นพันหรือว่าถ้าจะเป็นหนังอย่างสงคราม ที่ พี่โอก็นึกไม่ออกแล้วมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่เน้นการสู้กันจะ แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่แต่ละด่านแต่ละสมรภูมิมากมายหรือว่าคนกลุ่มน้อยๆสู้คนกลุ่มใหญ่ๆซึ่งเราเจอในหนังหลายเรื่องอันนี้มันไม่ได้เน้นอย่างนั้นเลยถึงมันจะมีบ้างตลอดทั้งเรื่องนะครับแต่ว่ามันเน้นถึงจิตใจความที่ต้องการอยากช่วยกันอย่างแท้จริงแล้วเขาก็ไม่ได้ อยู่ลำพังนะไม่ได้ช่วยกันแค่นี้คนรอบข้างข้างนอกก็พยายามที่จะช่วยแต่ว่ามันช่วยได้ไม่เต็มที่เขาถึงต้องลุยเดี่ยวเข้าไป แล้วเขาก็ใจร้อนด้วยแหละเพราะเขารออีกนิดนึงเขาคนอื่นเขาก็ช่วยได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าในสถานการณ์สงคราม <laughs> ไม่ใช่สงครามมันก็มีเรื่องจำเป็นอื่นๆมากมายนะครับก็สรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้มากพี่โอมีความสุขกับการดูเรื่องนี้มากและพี่โออยากจะให้เรื่องนี้ 10 เต็ม เป็นหนังสงครามกลางเมืองที่พี่โอให้ 10 เต็มต่อจากหนีนรกโมกาดิชูของเกาหลีเลยพี่โอมีความรู้สึกแบบนี้มีความรู้สึกว่าคนต่างขั้วต่างคนแปลกหน้าที่ช่วยเหลือกันอย่างบังเอิญผูกพันกันในระหว่างสงครามแล้วช่วยกันจนถึงที่สุดเนี่ย มันเป็นหนังที่ดีเป็นหนังที่ซาบซึ้งมากเหมือนอย่างไอ้เรื่องที่พี่โอว่าให้10เต็มของเกาหลีน่ะก็คือการช่วยเหลือกันของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ซึ่งเป็นศัตรูกันแต่ต้องมาช่วยพ้นจากโจรแอฟริกา เรื่องนี้ก็เหมือนกัน คนมุสลิมคนอเมริกันซึ่ง ไม่ใช่ว่าจะชอบกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่ามีความผูกพันกันโดยภาระหน้าที่แต่กับซื้อใจใจแลกใจกันได้จนถึงขนาดนี้10เต็มแน่ๆครับไม่มีทางต่ำลงไปกว่านี้แน่และเป็นหนังที่พี่โออยากแนะนำที่ให้ดูที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ผลงานกายริชี่นำแสดงโดยเจค จิลเลนฮอลจาก Brokeback Mountain The Day After Tomorrow และ Mysterio ใน Spider-Man นี่แหละแล้วก็ดาซาลิมจาก Game of Thrones นะครับก็หลังฉากอาจจะแปลกไปหน่อยวันนี้พี่โอมาอยู่บ้านเพื่อนนะครับมาอาศัยบ้านเพื่อนทำคลิปต้องขอขอบคุณครูกบปฏิญญากรไว้ณโอกาสนี้ด้วยครูกบคนที่ร้องเพลงเป็นฉันได้ไหมอยู่หน้าช่อง YouTube ของเรานี่แหละครับ พบกันในคลิปอื่นๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ